วันนี้นะคะจูนก็จะมาสอนวิธีที่จะเปิดเซิร์ฟเล่นกับเพื่อนแบบฟรีๆแล้วก็ไม่จำกัดจำนวนคนเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะทุกคนทุกคนต้อง sign in ทางปุ่มด้านซ้ายล่างนี้นะคะ นี่ sign in Xbox นะคะ บัญชี Xbox นี่ sign in ให้เรียบร้อย ใครไม่มีก็ไปสมัครก่อนนะคะ ปึ๊บ ใครที่เคย sign in ไว้แล้วมันจะ sign in ง่ายมากๆ ไม่ต้องกรอกอะไรเยอะเลยแบบนี้นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ sign in sign in ครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะยากหน่อยนิดนึง ต้องใส่ทั้งเมลทั้งรหัสเข้าไปนะคะ นี่เรียบร้อยแล้ว รอแป๊บ นี่คือเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน มันก็จะเป็นตัวละครที่เราแต่งไว้หน้าตาคุ้นเคยแบบนี้นะคะ จากนั้นให้กด Play ไปเลย ใครที่ยังไม่มีเซิร์ฟสามารถสร้างเซิร์ฟใหม่ได้เลย แบบนี้ นะคะ ส่วนใครที่ มีเซิร์ฟอยู่แล้วจะให้เล่นเซิร์ฟเดิมที่เรามีอยู่แล้วก็กดเข้าเซิร์ฟเดิมไปได้เลยค่ะ สิ่งที่ทุกคนจะต้องมีนะคะ คือทุกคนจะต้อง add friend เพื่อนๆก่อนนะคะ add friend เพื่อนๆที่จะมาเล่นด้วยกันก่อน วิธี add friend เนี่ยจะอยู่ในอีกวิดีโอหนึ่งนะคะ ลองดูหน้าโปรไฟล์ TikTok จูนได้เลยค่ะ พอ add friend กันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข้าเซิร์ฟอย่างนี้ได้เลย จากนั้นเนี่ย ถ้าปกติแบบนี้นะคะ ทุกคนจะให้เพื่อนเข้ามาได้ ห้า คนรวมตัวเองด้วยนะ แต่ถ้าทุกคนอยากได้มากกว่านั้นนะคะ ให้ทุกคนทำอย่างนี้ ไปเซตจำนวนคนเพิ่มนะคะ set max player อยากได้เท่าไหร่เซตไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเครื่องไม่แรงเนี่ย มันจะค้าง มันจะกระตุกนิดนึง เพราะฉะนั้นให้เอาแต่พอเหมาะพอควร ไม่ใช่เซตไปร้อยคน จูนว่าสักสิบคนเนี่ยน่าจะเหมาะสมนะคะ เพราะว่าจูนเล่นสิบคนจูนยังไม่ค้างนะ จูนใช้ iPad Gen หก ค่ะ นี่สิบคนเนี่ย ถ้าเซตสำเร็จจะขึ้นทางด้าน ขวาบนเห็นไหม เนี่ยเรียบร้อยคราวนี้สามารถให้เพื่อนเข้ามาได้เลยจำนวนสิบคนรวมแล้วแล้วนะคะ นั่นแหละ มาเรามาดูที่เครื่องเพื่อนกันนะคะ ว่าเวลาเขาจะเข้า เซิร์ฟเราเนี่ยต้องเข้ายังไง ก็กด Play ก่อนแล้วก็กด Friends จากนั้นเพื่อนจะเห็นเซิร์ฟเราขึ้นตรงนี้นะคะ เนี่ยแล้วก็สามารถกดเข้าไปได้เลย แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็รอโหลด อ่ะ บางทีเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาที่ไม่สามารถเข้าโลกได้นะคะ ก็ให้เราออกเข้าใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ หรือถ้าแบบออกเข้าใหม่แล้วก็ยังไม่ได้ก็ต้อง log out ไอ้บัญชี Xbox ก่อน แล้วก็ล็อกอินใหม่ อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย ก็ทำไปเรื่อยๆ อย่างนี้ อ่ะ ยังไม่ได้ อันนี้เป็นหนึ่งปัญหาที่แบบน้องๆถามมาเยอะมากๆ หนูเข้าไม่ได้อะพี่อะไรเงี้ย แต่ทุกคนต้องอย่าลืมว่าทุกคนต้องใช้ของจริงด้วยนะ เพราะของปลอมมันก็ยิ่งเข้ายากกว่าเดิมอีก คือของจริงยังมีปัญหา ของปลอมก็ยิ่งยากกว่าเดิมอีกนะคะ นี่ อันนี้คือเข้าได้แล้ว เนี่ยก็จะมาโผล่ที่โลกเดียวกัน สังเกตเนี่ยจะเห็นตัวจูนอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหมอ่ะโลกเดียวกันเป็นการยืนยัน โอเค วิธีก็ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนก็ลองเอากลับไปทำดูนะ